สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับบรรยากาศยามเย็นครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศด้วยกันครับ พังแสนดีนะครับ อยู่บนคอพังแสนดีนะครับ ไม่ได้เอาตะขอมาด้วยนะครับ บรรยากาศ ที่ค่อนข้าง เอาใจยากนิดหนึ่งนะครับนี่ พรทิพย์ครับอยู่เบื้องหน้าครับพรทิพย์ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ว่าจะพ่วงสองติดคอไปด้วยกันนะครับพ่วงคือ ที่เราเคยโชว์พ่วง พ่อพลายศิริมงคลกับวาสนานะครับผูกคอใส่กัน ก็คงจะไม่ได้ครับเพราะเขาไม่คุ้นเคยกันนะครับกลัวจะทำร้ายกันนะครับ เขาไม่คุ้นไม่สนิทกัน ก็จะระวังยากครับ จะลำบาก บางทีอาจจะทำร้ายกันก็ จะแก้ไขยากนะครับเราต้องลงทีละเชือกนะครับ บางทีไปด้วยกันได้อีกเชือกหนึ่งพาวิ่งก็จะวิ่งด้วยกันนะครับก็จะ ทำงานลำบากครับเราไม่รู้ ยังไม่รู้ครับยังเข้าขากันไม่ได้ เราก็ไม่เสี่ยงนะครับสู้ลงทีละเชือกนะครับ ลงทีละเชือก โอ้ย นี่ครับ อากาศนะครับได้ยังอากาศนะครับเฮซี่ จะลำบากนิดนึงนะครับ เฮ้ย นี่ลำบากกันแม่ควานก็ไม่ค่อยได้อันนี้นะครับไม่ได้ค่อยได้มานะครับ ไม่มีใครดูน้อง YouTube นะครับ พรทิพย์เอ้ย ไม่เหงาแล้วครับพรทิพย์ มีแสนดีมาเป็นเพื่อนแล้ว น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งครับ ควานเข้าไปเอา พลายพงพัด พลายพลิน ไปงานช้างครับก็เลยมาฝากพวกควานดูแลแทนครับ เล่น ครับ พาช้างชมทุ่งครับวันนี้ ขี่พังแสนดีชมทุ่งครับ ต้องวัดระยะสู้ก่อนนะครับ ต้องวัดระยะสู้ก่อน เป็นมือ วัดระยะสู้ก่อน เพื่อความปลอดภัย ครับ ต้นหลักที่เราจะผูกเขานะครับ ข้างหน้าเราวัดระยะก่อนนะครับ วัดระยะสู้ อย่าให้ถึงกันนะครับ ถ้าถึงกันกลัวเขาจะ เขม่นกันได้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว แสนดีนี่เป็นช้างขี้ตกใจนะครับ คือเราทำรุนแรงกับเขาไม่ได้นะครับเขาไม่ให้จับนะครับ ต้องค่อยๆปลอบครับถึงจะให้ขึ้นครับเมื่อกี้ ตะขอก็ไม่ได้มาด้วยนะครับ ครับ ทำแรงไม่ได้เลย เกือบไม่ให้ขึ้นนะครับเมื่อกี้นี่ นานแล้วที่ไม่ได้จับนะครับ คือเราต้องเอาเขามาอยู่ใกล้ๆนี่ครับใกล้ๆใกล้ๆที่เราผูกนะครับถึงเราค่อยลงแล้วก็ผูกครับไม่นั้น เราลงเขาก็เดินเดินหนีไปเลยครับ เขาจะยังไม่ค่อย รู้ภาษาเท่าไหร่นะครับจะไม่ค่อยอยู่นิ่ง จะเป็นช้างที่เร็วมากนะครับเร็ว แสนดี แสนดีเอ้ยอยู่เป็นเพื่อนพรทิพย์เด้อวันนี้เด้อ จะเร็วมากครับ แสนดี นี่ครับ ช้างยังสาวอยู่นะครับ ยังไม่มีตัวไหนทับนะครับนี่ สงสัยว่าจะรอพ่อพลายโค้กของเรามั้งครับนี่ แสนดีเอ้ยอยู่เป็นเพื่อนพรทิพย์นะวันนี้นะ อย่ากระโดดหากันนะ พรทิพย์ก็อยู่บริเวณนี้ครับ <coughs> พรทิพย์เอ้ยแสนดีมาอยู่เป็นเพื่อนเด้อ อย่าคอมเมนต์กันล่ะอย่าคอมเมนต์กัน ดูแลแสนดีด้วย ครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจไปอีกวันนะครับ พรุ่งนี้ก็สู้งานกันใหม่นะครับทุกท่าน FC ทุกท่านครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ครับ สวยงามมากครับ ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ อย่าท้ออย่าถอยนะครับสู้ๆไปด้วยกัน เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับวิกฤต นี่นะครับพรทิพย์วันนี้ไม่เหงาแล้วครับมีเพื่อนคุย หรือเพื่อนทะเลาะก็ไม่รู้นะครับ น้ำมันออกไหลทั้งสองแก้มเลยสองข้าง สบาย แสนดีมาอยู่เป็นเพื่อน ก็คุยกันดีๆอย่าทะเลาะกัน ตัวไหนทะเลาะกันพรุ่งนี้จะโดนทำโทษนะครับนี่ อยู่เป็นเพื่อนกันกินสบายใจนะครับ ยังไม่รู้นิสัยเท่าที่ควรนะครับ ก็ช้างแต่ละเชือกนิสัยใจคอไม่เหมือนกันครับ นิสัยไม่เหมือนกันเราก็ศึกษากันไปครับ ศึกษา ส่วนทางแสนดีนี่ก็ขี้หวาดระแวงนะครับขี้กลัว ทำหยาบๆไม่ได้ไม่ให้จับไม่ให้ขึ้นนะครับหนี อย่างเดียว ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนี่ กลับบ้านนะครับเสร็จสิ้นภารกิจไปอีกวันนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับโอ้สุดยอดเลยครับตาม มันสวยสะดุดตาจริงครับบรรยากาศ ยามเย็น ตามท้องไร่ท้องนานะครับนี่ สุดยอดจริงๆครับพ่อแม่ FC ทุกท่าน สูดอากาศบริสุทธิ์ไปด้วยกันนะครับนี่ สบายหูสบายตารอบๆนะครับบริเวณโดยรอบนะครับนี่ บรรยากาศ ไม่ได้อาบน้ำไม่แสนดีครับไม่ได้กระเป๋งมานะครับวันนี้ ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับนี่ ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ตามต่อกันที่บ้านเลยนะครับ มาตามต่อ ที่บ้านกันเลยนะครับนี่ ภารกิจที่บ้านยังไม่เสร็จนะครับ
จำเธอสั้นด้วย
สั้นกูนะ สั้นกูนะ
ไอ้ตัวตรงทัวมันคืองูฉก
นะ
นี่ ตรงหน้ามันสีแดง
นั่งลงตรงนี้ไปไหนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวโอ้ย เห็นเรื่องสวัสดีก่อนเลยสวยๆมองด้วยมาทางนี้มงคลถึงวันนี้
สวัสดีค่ะ
นั่งลงตรงนี้อธิบายบรรยายให้ FC ฟัง นั่งลงเพราะเก็บขี้ก่อน
ตอนนี้พ่อก็ไปเก็บขี้ช้างนะคะ ตอนนี้เก็บขี้ช้างแล้วนะคะคุณพ่อนะคะ น้องก็นอนนะคะ แต่ตาเปิดนะคะ เธอจำได้ไหมฉันอยู่กับเธอ แค่ดีกว่า เจ๊พรเทพก็ไป ผูกอยู่ ที่โรงเรียนช้าเอ้ยอยู่ที่อะไรนะ เขาได้ไหม ร้องไห้ซับซ้อน ถึงพี่มองงามเลย เข้ามาแล้ว ตอนนี้ ตัวที่อยู่ข้างหลังมาพ่อกุมเห็นมินด้วยฮะ พ่อ กุมเพอมินด้วยฮะ กุมเพอมินด้วยฮะ เออ มันอยู่กับพ่อเหมย เพราะว่าเขาไล่ คนที่ดูแลมินออกแล้ว
คุยกับ FC นะอธิบายให้เขาฟัง
อธิบายให้ฟังไร
ถ้าไม่คุยก็ stop ไว้
เออสต็อกไว้เลย
ครับหมดไปอีกวันครับหน้าที่ ภารกิจของเรา ครับสู้ๆกับทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการทำงานนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับนี่ครับภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นไปอีกวัน ขอบคุณพ่อว่า FC ครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ท่านมีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ